Challenge จัดของยังไงให้ตรงตามใบนัดหมายใบนัดหมายเราว่ายังไงนะสามวันสองคืนไปเมืองหนาว
Challenge จัดของยังไงให้ตรงตามใบนัดหมาย สามวันสองคืน โจทย์คือสามวันสองคืนสามวันสองคืน
มึงทำให้กูดูแย่ค่ะตอนเนี้ย
<laughs>
เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันหนาวแค่ไหนนะ
อ่าใช่
เราก็โจทย์มาอ่ะสามวันสองคืนแล้วทำไมอันนี้คือ
อันนี้คิดว่าหนาวในเอเชีย
อ่าโอเค
อันนี้จะหนาวที่ยุโรป แต่ยุโรปไปสามวันสองคืนได้ไหม
คือ
<laughs> นั่นก็คือต้องตีความให้จากโจทย์นี้ให้ได้
เธอจัดกระเป๋าสามวันสองคืนฉันก็จัดกระเป๋าสามวันสองคืนแต่ฉันจัดกระเป๋าจากชีวิตจริงไม่ว่าจะไปสามวันสองคืนหรืออะไรก็ตามแต่ฉันก็ใช้กระเป๋าใบนี้เพราะฉะนั้นสามวันสองคืนของฉันก็คือกระเป๋าใบนี้
อืม อ๋อ พูดง่ายๆคือเตรียมไปเผื่อ
ถูกต้องคนเรามันต้องมีการวางแผนบ้าง
อ๋อ พอดีเป็นคนรวยใช้เงินแก้ปัญหาอะไรไม่พอก็ซื้อใหม่
อืม <laughs> กูอยากจะรู้จริงๆของที่มันไม่มีให้ซื้อเนี่ยมันจะซื้อได้ไหม
ชิ้นแรกของเราก็คือ
แต่แด
แเสื้อกันหนาว
น เสื้อกันหนาวหนึ่ง
อะไร
เสื้อกันหนาวอีก
ใช่
เสื้อกันหนาวอีก
เสื้อกันหนาวสองสีดำ
เดี๋ยวได้เหรอ
ก็ได้
ตัวเดียวเฮ้ยมันใส่กลับด้านได้เลยเหรอ
ไม่ได้หรอกทำไปงั้นแหละ
เสื้อกันหนาวสองแต่ไปสามวันนะ
ใช่ ไม่พอก็ซื้อใหม่แค่นั้น
เธอเสื้อกันหนาวอีกได้ปะเสื้อกันหนาวสาม
คงหนาวมาก
เสื้อกันหนาวสาม
ไม่เอา Heattech มาเลยล่ะ
ก็จริง
ไม่เอาลองจอนมาเลยล่ะ
เอาไปก่อนใส่ไม่ได้ใส่ก็เดี๋ยวอีกเรื่องนึงเธอมันยังมีเสื้อกันหนาว
เออโอเค อ่า
เสื้อกันหนาวสี่
หมดยังต่อไปกางเกงหนึ่งตัวท้วน
กางเกงจริงเหรอ
ไปตัวเดียวก็วันแรกก็ใส่กางเกงตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
วันที่สองก็คือใส่ตัวนี้
อ๋อแล้ววันที่สาม
วันที่สามก็ซื้อเพราะว่าเรารักวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆ
อ่า
เราใช้เงินในการแก้ปัญหานะครับน้องกี้ไม่จำเป็นต้องให้ทำให้กระเป๋าเราหนักจนเกินไป
กางเกงหนึ่ง
เออหนึ่ง
หนึ่งกางเกงหนึ่งนะกางเกงหนึ่ง
หนึ่งกันเหรอ
เดี๋ยวก่อนเหมือนจะมีกางเกงหนึ่งเออหนึ่ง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 ด้วย
หนึ่ง หนึ่งทวน สองก็ที่เราใส่ไปไงสองไงเออ
กางเกงหนึ่งเออสองสองเออสองใส่ไปวันเดินทางแล้วก็ใส่กลับด้วย
สวยใช่ถูกต้อง
เออ เอาไปเป็นเสื้อ
เสื้ออันนี้วันที่หนึ่งก็ขึ้นเครื่อง
อ่าโอเควันที่สอง
อ่า วันที่สองวันที่สอง
เสื้อยืดหนึ่งตัววันที่สาม
นะ วันที่สามจะเราต้องใส่สีกรม
เออ เหมือนกันเลยมันแขนยาวแขนยาวเออแต่ว่าฉันก็จะมีแจ็คเก็ต
<laughs> วันที่สาม อ่า แจ็คเก็ตอ๋อ
อ่า ห้าตัวเสื้อแขนยาวห้าตัวแต่ไปสามวันนะไปสามวันย้ำว่าไปสามวัน
แต่ไปทำบัตรอ่าโอเค ชุดนอน
เออ
ก็ใส่ของโรงแรม
โอ้เลย
เขามีผ้าคลุมจะนอน
ชุดนอนอ่ะชุดนอนก็จะเอาไปสองตัวเพราะว่าเผื่อแบบมีคนแบบชวนออกไปเดินข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่กางเกงขาสั้นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
หรือ หรือจริงๆชุดนอนคือชุดจะใส่ไปนะเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำก็คือชุดนี้แหละเพราะว่าเมาแล้วก็นอนเปลี่ยนเป็นชุดที่วันที่สองเลย
อืม ไม่ได้อาบน้ำถูก amenity ต่างๆมีครบเหมือนกันมีครบเหมือนกัน
ใช่ไหม แปรงสีฟันยาสีฟันครีมเจลกันแดดครีมอาบน้ำน้ำหอมโฟมล้างหน้าครบ
อืมเออ ของฉันมีอันนี้ <laughs> สเปรย์ฉีดผม
นี่ไง
สเปรย์บำรุงผมแต่ว่าจริงๆอ่ะพี่แขกควรอันเนี้ยแก้เมื่อยอ่ะคลายเส้นอ่ะเออปวดคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเออฉันมีเออ
อ๋อ ยาอ๋อยารักษาโรค
<laughs> ยานอนหลับ อ๋อโอเค เออว่าอันนี้เอาไปเผื่อชาวบ้าน
ใช่ มีทั้งพลาสเตอร์เผื่อมีแผล
ขอโทษนะคะอันนี้หัวหน้าทัวร์หรือว่าเภสัชกรเออไม่เคยเตรียมอะไรแบบ
อา แอร์เอ็กซ์ คือเป็นยาสามัญประจำบ้านเนาะง่ายๆ
ถ้าไปเที่ยวไม่ไม่เอา
เพราะว่าต้องเตรียมยาสามัญประจำบ้านไปนิดหนึ่ง เพราะว่าบางประเทศเขาไม่สามารถที่จะ walk in เข้าไปซื้อในตามร้านยาได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเตรียมยาสามัญประจำบ้านไว้เผื่อเวลาเดินทางสำคัญมาก
อืมอืม อืม ใช่สำคัญมาก
แล้วยาที่ต่างประเทศแพงมาก
กันแดด เธอมีแว่นกันแดดกี่อัน
แว่นกันแดดมี สอง อัน
อ่ะฉันก็เอาไปสองอันเหมือนกันสองอันเสมอถ้าอันนึงหายถ้าอันนึงหล่นก็ยังมีอีกอันนึงเสมอ
อืมใช่ ซื้อใหม่
ซื้อมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ซื้อมา
ไม่หา
อ๋อแล้วก็อีกอันนึงที่เอาไปสำรองเสมอคอนแทคเลนส์
อ๋อ คอนแทคเลนส์
ใส่ไปด้วยอันนึงแล้วก็พกสำรองไปอีกอันนึงเผื่ออุบัติเหตุหลุดหายหล่นหายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาไปด้วยเสมอกางเกงใน
กางเกงในก็มี
อ่านู่นนี่นั่นเออ
สามตัว นับวัน
น่าจะประมาณห้าเอาไปเผื่อ
ใช่หมวกไม่ใส่ เพราะว่ามันจะบดบัง
ทัศนียภาพของความหล่อ
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีถุงเท้าเหมือนกัน
ถุงเท้าถุงเท้าก็มา
แล้วก็ iPad
ในใบนัดหมายมีด้วยเหรอ
ไม่มีเออเธอ
อือฮึ ตัดคะแนนนะ ถือว่าเอามาเกิน เกินความจำเป็น
ไม่หมด
ฟุ่มเฟือย
ไม่หมดนะเธอ
อันนี้ไม่ค่อยเอาไปนะจริงๆเพราะว่าไดร์จะใช้ของโรงแรม
ไม่ค่อยไปหรอ อืม
แล้วปลั๊กไฟ ถ้าสมมุติโดยส่วนใหญ่ปลั๊กสามตาไม่ค่อยเท่าไร
เออแต่เนี้ยเอาไปทุกครั้งเลย
จะชอบไปยืมอะแดปเตอร์ที่โรงแรม ถ้ามันเป็นแปลงไฟคนละแปลงไฟ
อ่าแต่ถ้ามีอย่างนี้มันก็สะดวกกว่าไงเออเผื่อบางทีโรงแรมมันอะแดปเตอร์ไม่พออะอย่างนี้ก็สะดวกกว่าไดร์เป่าผมฉันก็ไม่เคยขาด
ใช่ มันก็สะดวกกว่า อืมใช่ แต่ สามวัน สองคืน แล้วมันไม่อยากพกอะไรเยอะ พูดง่าย ๆ ขี้เกียจ
เออที่ชาร์จแบตปลั๊กไฟปลั๊กสามตาอะไรอย่างเงี้ย
อาจะแบตออกไปใช่ อันเนี้ยน้อยกว่า
น่ากลัวมาก
น้อยแต่ก็เกือบครบเยอะกว่า
เกือบครบ
ครบแบบเกิน
เอาจริงๆก็ครบกับแบบเกินๆเพราะว่าเสื้อผ้าบางชุดที่เอาไปก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าเอาไปเผื่อเสมอเพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์ไงฉันเคยตกเครื่องแล้วไฟมัน
ๆเออใช่ อืม
delay แล้วก็ไปกันหลายคนนี่แหละสุดท้ายเป็นฉันคนเดียวที่มีเสื้อผ้าใส่อยู่ต่อคนอื่นก็เอาเสื้อผ้าไปแค่พอดีก็เลยติดนิสัยพกของไปเกินเสมอ
อืม สำหรับพี่มองว่าเตรียมเงินไปเยอะดีกว่า ตกเครื่องก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่าง
เออ เตรียมเงินไว้เยอะๆเออดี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 แต่เวลาฉันไปฉันไม่ได้ไปแค่นี้นะยี่แขกในการจัดกระเป๋าของฉันฉันจัดตามสถานการณ์จริงเพราะเวลาฉันไป
เออใช่
<laughs> ฉันก็เอาอันนี้ไปด้วย ทุกครั้งกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋ากล้องกระเป๋าโน้ตบุ๊กแล้วก็กระเป๋าถือยังไม่พอยังมีกระเป๋าถือใบเล็กอีกใบนึงอยู่ในนี้
สะพายไง
อ๋อใช่เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยากจะเอาของใบใหญ่ลงจากรถเราก็หยิบเฉพาะใบนี้สำคัญสำคัญ
อืม ครับ อืม
นี่คืออ c เซสซอรี่ของการเดินทางสามวันสองคืนของฉันเกินเบอร์ไหม
ใช่ เกินเบอร์สิ มันเกินไปมาก <chuckles>
ไม่ได้เป็นภาระตัวเองนะเป็นภาระเพื่อนที่ไปด้วย
ใช่
สำหรับเรานะจริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกว่าจะเตรียมไปมากเตรียมไปน้อย
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการในการเตรียมของหรือว่าเก็บของการจัดการใช้ของส่วนตัวที่เอาไปมากน้อยแตกต่างกันแต่สำหรับบางคนที่เตรียมไปน้อยเขาก็จะมีมีวิธีการของเขา
การเนาะ ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่คนที่เตรียมไปน้อยก็จะเตรียมไปเฉพาะสิ่งของจำเป็นจริงๆ
ถูกต้องใช่ครับใช่
ใช่ไหมที่หาไม่ได้
อืม
เสื้อกันหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก
อืม
underwear ต่างๆแต่อันนี้เราเป็นสายใส่เกินเบอร์ใส่เผื่อ
ใส่เผื่อ เอ่อไม่จริงๆข้อดีของการเอาไปเผื่อไว้ก็คือว่าบางทีเราไปสถานที่ท่องเที่ยวบางอย่าง
อืม อืม
สีชุดเอยหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบแต่งตัวคุยกายไม่ได้ใช่ไหม่อ่ะมันก็มีสิทธิ์เลือกแต่สำหรับคนที่เอาไปน้อยไม่ว่าจะไปสถานที่ไหนจุดไหนคุณก็ต้องใส่ชุดที่คุณเตรียมไปเพียงเท่านี้เพียงจำกัดเท่านั้นเอง
อ่า ใช ถูกต้อง ใช่ เพราะฉะนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทุกคนเอาเฉพาะของที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้จริงๆก็อย่างพวกของใช้ส่วนตัว
ครับ
ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มรองเท้าต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือพวกปลั๊กไฟต่างๆที่จะไปชาร์จแบตอุปกรณ์ไอทีของทุกคนนะครับ
ครับ